เป็นราคาเล็กๆนะครับ ของถูกมากเลย โอ้คุณแม่ทำเองเนาะ ทางหน้าโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สกอร์ก็ยังไม่เคยมานะครับ
ทวินเนอร์ทวินเนอร์อุดร
ต้องให้น้องสกอร์มาเป็นล่ามให้เห็นไหมโอโมชเปอร์มาเที่ยวหน่อยผมชอบบ้านพัตตีมากเลยอะ สวัสดีอากาศที่สดใสยามเช้าวันใหม่กับช่อง beerทริปนะครับ ก็มาทักทายสาวงามอีกครั้งหนึ่ง โอโมชเปอร์ค่ะ โอ้โห น้องสกอร์คนงาม มาในลุคใหม่ <laughs> อันนี้ชุดอะไรคะเนี่ย
ชุด หนูก็ไม่รู้เลยอะ
ชุดเหมือนเป็นชุดสาวเมืองสาวไตเนาะ
ค่ะ
ครับ เป็นสาวไทยลื้อหรือเปล่า โอ้สวยนะ เป็นผ้าสิ้นเนาะ แล้วก็เป็นเสื้อลายดอกไม้ครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนครับเนี่ย
แม่สามแลบค่ะ
โอ้แม่สามแลบที่แห่งนี้ที่คุ้นเคยที่เราเคยไปพักผ่อนหย่อนใจหรือเปล่า
ค่ะ
น้องสกอร์ก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะ <laughs> ใครจำทริปนั้นไม่ได้ย้อนกลับไปดูได้เพราะว่าเราไป adventure กันที่นั่นเนาะ แต่ว่าน่าจะข้ามไปไม่ได้เพราะช่วงนี้ปิดประเทศ แล้วก็ยังมีอ่ามีปัญหาภายในประเทศอยู่เนาะครับ
ค่ะ
ก็เอาใจช่วยฝั่งนั้นนะ แต่ว่าเราจะไปอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ไปดูฝั่งไทยเนาะ
ค่ะ
ที่แม่สามแลบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าครัวคุณนุกเอี้ยง เราจะไปแม่สามแลบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ไปเที่ยวหาน้องขายหมาก
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงมั่งนะ
ใช่
ครับ ฝั่งไทยนี่คือน่าจะไปได้อยู่ แต่ข้ามฝั่งไม่ได้แล้วนะครับอ่ะก็น้องสกอร์ก็ยังนำทางเราอยู่นะ
ค่ะ
โอ้สวยมากเลยชุดนี้ลุคนี้ครับ <laughs> อยู่กันหลายตอนแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ หนูอุตส่าห์นานๆเข้ากล้องทีนึง ฝากกันดูเยอะๆด้วยนะ ครับไปลุยกันต่อเนาะ
ไปลุย
ค่ะไปเลยพลขับของเราครัวคุณลูกเอี้ยงครับโอ้เจอน้องแพะครับ
น่ารักเนอะ อุ้มขึ้นรถได้ไหมเนี่ย
โอ้ย อุ้มขึ้นรถดีกว่าป่ะ
เอ๊ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ น่ารักมาก ครับ โอ้แพะตามถนนเลยครับ
แสดงว่าชาวบ้านข้างหน้าเลี้ยงนะ
ตรงนี้มีการซ่อมสะพานนะครับสะพานใหม่ครับขอทางหน่อย โอ้ เจอวัวน้อยด้วยครับมาเจอน้องวัวด้วย น้องวัวน้อย ทักทายหน่อยครับ
บ้า หรือเปล่า ห้องไหน
มาครับตอนนี้ก็เข้าสู่หมู่บ้านห้วยกองก้านะครับ โอ้โห บ้านก็ยังคลาสสิกนะครับ อยู่ตามถนนแบบนี้เลยหลังคามุงด้วยใบตองนะครับ ก่ ที่จะถึงแม่สามแลบก็จะเจอห้วยกองกาดนะครับ อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โอ้ คุณแม่ใส่ชุดกะเหรี่ยง เอาโมชเปอร์หน่อยไป เอาโมชเปอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โต๊ะหลังไหนหลังเนี่ยก้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ขายอะไรคะ ขายน้ำหวานเนาะ ขายน้ำปั่นเนาะ
ก็พอดีว่าทางที่เราไปประจำเขากำลังปิดปรับปรุงซ่อมสะพานนะครับ ต้องไปอีกทางหนึ่งนะ เมื่อกี้สอบถามชาวบ้านนะครับ
ตรงไหนมันจะมีตรงลงข้างหน้า
ครับไปอีกสามร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาโค้งหักศอกเมื่อกี้ถามชาวบ้านแล้วนะ ก็มีความตื่นเต้นนะน้องสกอร์นะไม่ได้มานานเนาะ
ค่ะ
ครับน้องสกอร์ก็มาลุยกับเราครั้งที่แล้วเลยสาละวินนะครับ แต่ว่าเราต้องหาทางลงกันก่อน ยังไงฝั่งนู่นนะครับ
อันนี้ขาย กับขายนี่ด้วยเนี่ยเนี่ย
โอ้คาเลยนะ
ที่ใส่ไก่ใส่เกย
ครับ เป็นตะกร้าครับ
อ้อ
ต้องสอบถามชาวบ้าน
ตะกร้าที่ใส่ไก่
ครับ
ขายใช่ไหมคะนี่
ลองไปดูหน่อยไหม
ลองไปดูหน่อยสิ
ไป
มีสุ่มไก่ด้วยนะเรามาใส่ของด้วย
ครับผมเองเห็นตะกร้าแล้วชอบนะครับ
อุดหนุนเขาเอ็นดูเพื่อน
สงสัยอนาคตได้เปิดพิพิธภัณฑ์ beerทริปเป็น <laughs> ของชนเผ่าต่างๆนะว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง <laughs> ครับ
อ๋อมีใบตองด้วย
ครับ
เกอะด้วย
กึเนาะสกอร์เรียกกึเนาะ
คือค่ะ
ครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทอันนี้ซุ้มไก่หรือเปล่าเนี่ย
อันเนี้ย
ครับ
ฮะ
ห้าสิบบาทโอ้โห
เอาไปใส่อะไร
สกอร์
ใส่ไก่ไหมไปฝากแม่ไหม
ห้าสิบบาทเองอะ ครับ
มีไปละ
เราจะไม่เลี้ยงหมด
อ่าร้านค้าก็เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับของถูกมากเลย
ห้าสิบบาท อุดหนุนหน่อยสักอันนึง
ครับ
เก้าสิบมั้งอันเล็กอันเล็กเท่าไหร่คะ อันเล็กนี่ก็ได้ขยะ
เอาใส่ผักใส่อะไรก็ได้นี่ค่ะ
ครับต้องถามคุณแม่คุณแม่ครับ
อันเล็กนี่เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าแม่สามแลบนี่ไปทาง
เนาะทางนู้นปิดเนาะ
ทางเดิมปิดเนาะ
แม่เป็นคนกะเหรี่ยงก่อน
ครับ
อันนี้กับกะเหรี่ยงอ๋อมูชูเปอร์
อ๋อออมชเปอร์อ่ะ ออมชเปอร์ทักทายหน่อย สกอร์ทักทายคุณแม่หน่อย
มีกิจที่อะไรไหน อ๋ออันนี้ป้าทำเองนะคะ
อ๋อทำเองเหรอ
นี่ค่ะหลังคาใบตองตึงอะค่ะ
อ๋อเอาไว้ซ่อมแซมแล้วเอาขายครับเนี่ย
เอาขายค่ะ
ขายขายยังไงครับเนี่ย
มากเหรอเป็นโหลอย่างนี้
กิโลกิโลเนี่ยเยอะปะ
หรือเมย์เป็นโหลหมอเป็นโหลที่ปอไหนชิ
เลี้ยว ก็พอเออคือพอเยอะ
อ๋อ อ๋อถ้า
ครับ
ถ้าเขาเรียกโหลหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าโหลหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบถ้าสองโหลก็ห้าร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อโอ้ราคาดีเหมือนกันเนาะ
อ๋อจะขายเป็นโหล ครับโอ้คุณแม่ทำเองเนาะ
เนี่ยเท่าไหร่
เก่งนะเนี่ย
อีกครับกันเหรอ มันไม่ใช่ สี่สิบบาทค่ะโห
สี่สิบบาท
เนี่ย
โอ้โหอุดหนุนเนี่ย
ให้ไปห้าสิบเลย
เอออุดหนุนเถอะดู
มึงค่ะอันเล็กอ่ะอาชีพอะไรข้างมาเหรอโอ้
ถูกมากครับ โอ้ตะกร้าตก
ข้าม
โอ้โหไม่ธรรมดานะราคาราคาแบบถูกมากสามสิบบาท
สามสิบ ค่ะถูก
สกอร์
เอา
มากเลย
ซื้อซื้อฝากแม่อะซื้อฝาก
ไหมเอาไหมอุดหนุนป้าไหม เอาไปไปใส่ไปสวนปะ
เออ ครับ
เดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้
ไม่เป็นไรพี่ซื้อให้พวกพี่ซื้อให้ค่ะ
พี่
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ค่าสวยค่าสวย
นี่อันหนึ่งค่ะ
อุดหนุนครับอุดหนุนสองอันครับ
จ้ะ
อุดหนุนอุดหนุน
โดน
ดึงเลยอ่ะ
โอ้
หนึ่งแล้วนะ
ถูกมาก
โอ้พี่ละ
สี่สิบกับสามสิบ
กลับว่าพี่ละ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
เป็นอาหารสายเอง
ครับ ก็เป็นสีสันข้างทางก่อนที่เราจะไปแม่สามลับครับแม่สามลับยังเปิดอยู่นะ
ไปสวนไปเก็บค่ะ พี่ยันสวยไหมคะไปเก็บค่ะ
แต่ว่าฝั่งพม่าเราไปไม่ได้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ
สวยสวย
แม่คนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
เป็นยกให้ฮารัตอ่ะ
ก็บุ
ฮะ
ก็ว่าเลยก็ว่าผม
เยอะอยู่ค่ะ
อ่ะมีคนเที่ยวเยอะอยู่เหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็น ทหารที่มา
อืม
อ๋อจ้าจ้าครับครับเออตอนแรกเราตกใจนึกว่าเขาไม่ให้ไปนะเพราะว่าเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเนาะ
อีกแค่ในการอะไร
ครับ โอ้โหอ่ะคุณเอี้ยง
ขอบคุณค่ะตะเรือ
Pocket Money ขอบคุณครับตาบรือตาบรือ ครับถูกมากครับ
เอาไว้ไปใส่ของ
ครับ ได้ของก่อนที่จะไปแม่สามแลบนะครับนะ
ทรงอันไหนสวยอันนั้นหรืออันนี้อันนั้นเนาะ
สีสันข้างทางแล้วก็อัปเดตสถานการณ์โอ้ใจเย็นสกอร์ใจเย็นครับ
ไหนยังน่ะ
เนี่ยอยู่ฝั่งนู่นนะครับทางลง ตรงข้ามนั่นคือหมู่บ้านของชาวบ้านที่เขาอยู่กันนะครับอยู่กันจริงๆเลย ครับ
หาสายมาใส่เนาะ
อ่ะที่แน่หาทางลงไปให้ได้ก่อนครับ คุณแม่ตาเบอร์ครับขายดิบขายดีนะครับขอให้คนมาเที่ยวเยอะครับไป
ค่ะ
เดินทางต่อนะครับ
มีปิดประตูไว้หลังนี้สวย เก่าคลาสสิก บางหลังก็ทำใหม่แล้วเนาะ
ครับ
โซนข้างบนเราไม่เคยขับขึ้นมานะเฮีย
ครับโซนนี้ไม่เคยมา
เราจะลงไปข้างล่างแล้วไม่เคยลอดตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้ครั้งแรกครับ
ค่ะ ดีเหมือนกันเนาะบังคับให้มาตรงนี้บ้าง ลงตรงนี้เลย
โค้งหักศอกตรงนี้นะครับ
ค่ะ โอ้เสียงวัว ไป
ทางลงทางใหม่นะครับจะเป็นโค้งหักศอกตรงนี้นะครับ เพื่อยังได้ไหมอ่ะค่อยๆลงนะครับ
โอ้มันต้องไปหาตรงนู้นต้องต้องเอาไปวายรถข้างหน้าแล้วก็
อ่ะต้องถอยหน่อยนึง
วนมา
กลับรถกลับรถ
วายรถอะค่ะคำเมืองอะ
ทำเมืองเกินอะเมืองเมืองครับ
วายรถสกอรู้จักวายรถไหม
มันเป็นยังไงคะ
กลับรถอ๋อ
เอาสกอร์ก็ไม่รู้จักนะ
อยากไปลอดดูตรงนี้หน่อยได้ไหม
กลับรถค่ะ
เดี๋ยววกมาเนาะพี่เบียร์
ได้ ค่ะ
ครับอ่าพวกมาก็ได้
อยากไปดูตรงนี้หน่อยเพราะข้างล่างเราเคยถ่ายเยอะแล้ว
ได้ได้ อ่าเส้นทางนี้เราไม่เคยมาเลยนะครับปกติก็จะลงไปเลยนะครับโอ้ตัวนี้เป็นใบตองตึง
หลังคาใบตองตึง
ครับ
ขอเลาะเที่ยวนิดนึง คนก็มีหมู่บ้านนะพี่เบียร์ไปดูหน่อยเนาะ
ดูกันมา
ไหนไหน ฝั่งนี้เก่า ฝั่งนี้เก่าพี่เบียร์อดทน เนี่ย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 หลังเนี่ยสวยคลาสสิก
โอ้หลังนี้สวยครับลงไปดูหน่อยไหม
เดี๋ยวลงไปดูมีคนอยู่ไหม
ครับจอดข้างทางก่อนปะ
เนี่ยเนี่ย
ก็ตื่นเต้นนะฝั่งนี้ไม่ได้มานะ
แล้วก็ถ่ายรูปตรงรั้วเนี่ยสวย
ครับ ป่ะสาวๆลงไปเยี่ยมชมหน่อยครับ
โอ้หลังนี้งาม
โอ้หลังนี้สวยนะครับเป็น หลังคามุงใบตองตึงนะครับ
เจดีย์สวยมาก
ครับ
สีทอง
ข้างนั้นก็เป็นเจดีย์เนาะครับ ไม่แน่ใจครับ
ตรงนี้สวย
อ่ะสกอร์เซลฟี่ตรงนี้หน่อยไหม ครับ จ้ะ ครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นขนาบข้างกับแม่สามแลบนะครับเราปกติคือทางปกติเราจะลงไปเลยนะแต่ว่ารอบนี้เขาบังคับให้มาอีกทางหนึ่งแต่เรายังไม่ไปนะเราขอเลาะเส้นนี้ก่อนเนาะ
ขอเลาะ เลาะเลาะเนี่ยเหรอ
มา survey เส้นนี้ก่อนนะครับครั้งแรกนะครับ
ถ้าเขาขึ้นทางนั้นก็ ชันมาก
ครับ
น้ำ
โอ้
อะไร
แม่สามแลบที่เปลี่ยนไปครับ
ฝั่งนี้ไม่เคยมาเที่ยว
สาวน้อย โอ้น้องวัว
นี่ขนม
ข้างทางนี่เลย
เพราะว่าวิวตรงศาลานี่สวย
อ่าขอเยี่ยมชมนิดนึงนะ
แวะเที่ยวแถวนี้หน่อย
แวะเที่ยวไปเที่ยวหน่อยครับไม่เคยมานะโซนนี้ครับ
ข้างหน้าก็สวย
ไป
โอ้ยน้ำนะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่ขยับรถก่อนเนาะ
คนละฝั่งกันเลยค่ะ
ครับเป็นฝั่งตรงข้ามที่เราไปทุกครั้งอะครับ ไปสกอร์ว่าตรงไหนสวยนะครับ นำไปเลยครับ
ตรงนู้นค่ะ
ไป ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมนะครับ นี่ก็เป็นร้านค้าเล็กๆอยู่ข้างทางตรงนี้เลยแล้วก็มีศาลา จุดชมวิวตรงนี้ครับ
ไปด้านล่างเลยนะครับถ้าจะเที่ยว
ครับ ครับไปได้อยู่นะครับเนาะ
อ๋อ
อ่าตรงเนี้ยทางแยกเนี่ยไปได้
ได้ค่ะ
ครับครับ
รถอ้ายลงมาได้
อ๋อค่ะมันเตี้ยค่ะ
เลยให้เหมาเข้าไป
อ๋อ
สเกิร์ตเจ้า ขี้เกียจไปปล่อยส
อ๋อ
คันนั้นลง
เกิร์ต
ครับครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้
อันนี้ลงได้เนาะครับ
จิ๊บจิ๊บ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็ลงไปรูปนะ
โอ้สวยสวย
น้ำลดเยอะ
แม่น้ำเมยใช่ไหมเนี่ย ไอ้แม่น้ำสาละวิน
สารวินนะครับ
แม่น้ำสาละวินครับ โอ้สวยสวยมากเลยครับ โอ้วิวมุมกว้างนะ อือหือ น้องสกอร์ตาดีมากเลยอ่ะพี่ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้นี่ครับ
เข้าแล้วเหรอ
เอา ครับเมื่อกี้คุณพี่บอกว่าลงได้ลงเที่ยวได้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปรับชมบรรยากาศล่าสุดในวันนี้กันนะครับแม่น้ำสาละวินที่แห้งไปแล้วแล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ยังมีเรือจอดตรงตรงนั้นอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านฝั่งนู้นน่ะไปได้อยู่
ดูก็เงียบเหงานะครับนะตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็เก็บบรรยากาศให้รับชมนะครับนี่ฝั่งนี้ครับเดินลงได้นะโอ้มีทางเดินลงไปด้วยครับอาสกอร์ยืนตรงนี้หน่อย
เออ ตรงนี้สวย
ขอเก็บบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ
เบียร์ถ่ายกับสกอร์
ครับโอ้สกอร์ลงมาลื่นนะ <laughs> จ้ะครับ
อยู่ตรงกลางนี่ก็ได้หมดลื่นนะ
ลองลื่นลองลื่นนะครับ
โอเค
ครับข้างหน้าโน้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
นะคะนี่ค่ะพี่เอียง
เขาเลี้ยงวัวไว้ข้างบนนี่ครับ
อ๋อ
ที่ตัวมันใหญ่ๆสูงๆอะค่ะ
บรามันอ่ะ
น่าจะพันธุ์บาร์มันเนาะข้างบนนี้ครับเขาเลี้ยงวัวบนนี้เลยนะครับ
นี่เราถึงควาย
โอ้โห
ดูอยู่
มีเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวครับ
ฝั่งนี้ก็
โอ้หลังคามุงใบตองตึงครับ
เขาบอกว่ามีหมู่บ้านกะเหรี่ยงอยู่ข้างบนนะ ไม่ไกลค่ะ แต่มีด่าน แต่ห้ามไปเที่ยวได้ หมู่บ้านแม่สามแลบข้างหน้านู่น อันนี้พระธาตุ
ซ้ายมือไปพระธาตุแม่สามแลบนะครับ
พี่เบียร์ต้องดูฝั่งนี้ค่ะ
ครับฝั่งนี้สวยเนาะแม่น้ำสาละวินครับ
วิว โอ้ไม่เคยขับรอบมาทางนี้เลยนะ ทางนู้นเห็นแวบๆว้าว
ครับถนนเส้นนี้ก็ยังไม่ได้เทคอนกรีตหรือว่าลาดยางนะแต่ว่าเขาเกลี่ยถนนให้นะครับทางก็จะเดินทางสะดวกนิดนึงครับ
แต่ถ้าหน้าฝนก็ลื่นอยู่นะ
ครับ
ลงไป
โอ้เส้นนี้ครั้งแรกนะครับพวกเราสำหรับพวกเรานะน้องสกอร์ก็ยังไม่เคยมานะครับ
ถ้าฝนตกก็จะแฉะ
โอ้จะแฉะแบบนี้เลยอันนี้คือร่องรอยของฝนตกนะครับก็จะแฉะแบบนี้
ๆโอ้ย
โอ้ระวังครับ
ขี้ดิน
โอ้แปลกตานะสกอร์เนาะ
ค่ะ
ครับครับเส้นทางนี้ก็จะไปหมู่บ้านแม่สามแลบแล้วก็ต่อด้วยบ้านห้วยแห้งนะครับ
ห้วยแฮ แต่ไม่รู้รถเราถึงหมู่บ้านไหนเนาะ
ครับก็มาติดตามรับชมแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ปกติ เราล่องเรือไปเนาะ
ครับตอนนี้เราก็ลัดเลาะมา
เส้นทางบก
เส้นทางบกนะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำสาละวินตามปลายทางนะครับ
เรา เราเคยล่องเรือมาเส้นนี้พี่เบียร์
เราเคยไปสบเมยหรือเปล่า ครับ
嗯，
พักอีกอย่าง
去那木火啊，
ชื่ออะไรมาก่อน
เที่ยวบันย่อ
呃，对吧？
อ๋อ
ผ่ากันแล้วแต่เนื้อดอแล้ว
去那木啊，去那朵。
ช่วยเนอะช่วยเนอะอุดอ
ชื่อเนอะอุดะ
กินกับ เอาไปทำอะไรกินคะ
ค่ะ
嗯，
แล้วมาเหรอ
啊，
คลอดตัวแล้วมั้ย
嗯，อ๋อเอาไว้ซื้อตัวอ๋อซื้อตัวอ๋อหมูตัว
หั่น
อ๋อกินจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะกินสดๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อขอขอดูหน่อยครับขอดูผักหน่อย
อ๋อ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่สิว่ามาดิแล้วในทับอ่ะหลับอ่ะ
อืม นี่ว่าทำไม
อ๋ออีเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยไอ้ไปจับอะไรทองฮะลูกเลย
ไกลก่อน
ไม่หลอกไม่หลอกเลยหรอ
อมจำปะมุลทอดีปะตุกหมู่บ้านเถอะเด้อ
ไปที่ไหน
อืม
ไปที่โอ
ปะเลเอไปกะ
บ้านเราเนี่ย ก็มือเด้อที่ว่าเดินกัน
ก็มูเดอ อ่ะชื่อหมู่บ้านจะเตะแหละ
ฮะ
อ่ะแกล้งเหี้ยปะดิแกล้งเสีย
เล่นนาเจียเลยก็มือเดินไปเลยกูยังได้เฉลยสิว่าเดิน
อ๋อ อ๋อ
อืม
เขาไปเที่ยวได้ก่อน
อีอินโตกอชลิซีเลย
หืม
โตกอชลิซีเหรอมึงเลย
หรอ
มึงเลยเนี่ยมึงเลยตีเนี่ยโตกอชลิซีเหรอก็มูเดอ
ก็มือเดินเนี่ยนั่นเลยเนาะแล้วตัวโยกีอเมริกาโตโบ
อืม
เลยคุยใส่ใหญ่
อืม
เออเลยที่ก็มือเดินเลยที่นี่สิว่าเดิน
ถ้าสิยันนี่
มันพายยังไง
แต่มึงเลยขอตีเนี่ยโตกอโตกอบัญญาอา
เป็นภาษา
โตโต
ซีซีจ้ะ
กะเหรี่ยงนะครับเราฟังไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวต้องถามน้องสกอร์ทีหลังนะ
น่าจะอยู่ที่เอาไว้กี่วันไป
อ๋อว่าไปแต่ด่านโอ้พี่นี่ค่าเนี่ย
เออดาวกัน
แล้วเลยขอเราเจ๊ปัญญาซีพี่เนี่ย
ปัญญาที่ไม่ได้บ้านบ้านเลยดิเจดิ
อ๋อ
ครับ
รถนี่ไปได้
น่าจะกล้าหรอ
บัลเลพาสิเด
ไปอยู่
ตื้อด่านนั่นแหละ
เดี๋ยวคน
ด่านเนาะเจ๊พูดจ้ะ
ไปได้เนาะ
เดี๋ยวคน
อืม
ไปได้ค่ะแต่ถ้าถึงด่านนี่อีกสักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ถึงด่านปุ๊บเราถ้าเราจะไปในหมู่บ้านก็ต้องไปอีกหน่อยนึงค่ะ
อืมครับ
ไกลอยู่เนาะ
ครับ
ตาบื้อค่
ดับเรือดับเรือ
ตาบรือตาบรือ
ะ พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
นิดหน่อย
ฟังได้
โต๊ะจอดเตเสีย
อ่ะไปจะเต้บ้าบ้า
ภาษาไทย
เอ้ยพูดพูดไม่ได้หนับ
โอ้
อ๋อพูดไม่ได้อ๋อต้องให้น้องสกอร์มาเป็นล่ามให้เห็นไหม
เปล่าไม่ได้ หนับเปล่า หนับเปล่า
ครับ
หนับเปล่าจอดแต่
นั่นป่ะ
อ๋อฟังไม่ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยออกค่ะ
โอเค
อ๋อไม่เป็นไรดีได้สกอร์มาเป็นล่ามให้นะ
ดีได้สกอร์มานะ
ดับเรือดับเรือค่ะ
ตาบรือตาบรือครับตาบรือ อ๋อ
บ้านคุณลุงก็อยู่ข้างบนเนาะ
เอ๊ะไม่ค่ะอยู่ฝั่งนู้นค่ะแม่
อ๋อ
ครับ
สามแยก
อืมจ้าจ้า
ตระบื้อตระบื้อ
ครับโอ้ได้ความรู้มีผักด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยกินค่ะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่รู้ด้วยค่ะว่าเขากินด้วย
ได้ได้ป่ะป่ะต่อเนื่องเลยก่อนนะ
เลยห้องแห้งห้วยแห้งก็มีอีกหมู่บ้านนึงค่ะ
กระจก ครับหลังจากที่เราคุยกับชาวบ้านบอกว่าบ้านห้วยแห้งเที่ยวได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อจากหมู่บ้านแม่สามแลบเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะลอง มาติดตามรับชมนะครับลองไปเที่ยวดูเนาะ
เนี่ย
ครับ
เห็นหาดข้างล่างไหม
โอ้หาดข้างล่างนู่นน่ะสวยนะ
เมียต้องอยู่ตรงนี้ถ่ายสวย
ครับเดี๋ยวลองไปเก็บบรรยากาศให้รับชมนะ โอ้ยังไม่ถึงนะครับก็ไปเรื่อยๆเนาะ เส้นทางใหม่ครับ
ไหนอ่ะ อันนี้ฝั่งเราเฮ้ยแม่น้ำอยู่ฝั่งอยู่ตรงไหนล่ะ หายไปแล้ว
อ๋อแสดงมันอยู่นู่น
อยู่ฝั่งเขานู่น
นี่ฝั่ง
ฝั่งไทย
ตอนนี้อยู่ฝั่งไทยครับ
ใช่แม่น้ำอยู่ฝั่ง
เขาทำไร่ทำสวน
ครับ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ผมจะไปยังไงคะ
ไม่อยู่เนาะ
ทางเล็กๆชาวบ้านครับ
ค่ะ ปลูกผักปลูกข้าวโพดอ่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ ค่ะ มีน้ำเล็กๆอยู่ข้างล่าง
อ๋อทางไปกรอเซโรครับ
ไว้เรา
หมู่บ้านกรอเซโร
ค่อยมานะคะเราขอไปหมู่บ้านก่อน
ครับ เราจะไปห้วยแห้งกันนะ กรอเซโรโอ้เจ้าถิ่นครับตัวใหญ่มาก
วัวนี่เป็น
โอ้ ครับก่อนถึงหมู่บ้านห้วยแห้งจะเป็นหมู่บ้านซิวาเดอร์นะครับ
สวยนะเนี่ยเรามีที่เลี้ยงวัว
โอ้แบบคลาสสิกมากเลยอ่ะก็ยัง มุงใบตองตึงแบบนี้นะครับตามรายทางนะครับ
กลางป่าเลยนะ
ครับอยู่กันไม่กี่หลังนะครับ
มีคนอยู่หรือเปล่า เออไม่มีใครอยู่เลยแต่เดินดูรอบๆก็ได้พี่เบียร์
โอ้ไม่มีคนอยู่นะครับโอ้เขาอยู่กันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะขอดูหน่อยนึงเนาะ
ข้างล่างมีที่เลี้ยงวัวหน่อย
ครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านซิวาเดอร์นะครับ
ไม่มีใครอยู่
ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นห้างไร่ของชาวบ้านนะครับ โอ้โห ยิ่งค้นหายิ่งเจออะไรสิ่งใหม่ๆตามมานะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาโซนนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านชาวบ้านนะครับก็ขออนุญาตมาเที่ยวหน่อย สวัสดีครับเอามาชอปเปอร์ เที่ยวได้ไหม โอ้มาเฮาละ โอ้น้องหมาไม่ต้อนรับนะ ไปหน่อย
เนี่ย
ให้นักสกอร์มาเป็นล่ามหน่อยเขาว่าไงครับ
ได้ค่ะ
อ๋อเที่ยวได้นะครับเอามาชอปเปอร์
ตรงมือเชฟฟ้า
อ๋อฝากดูน้องหมาครับ ครับ ครับอ๋อทักทายหน่อย
โอ้เดินกันนะ อ๋อ
อันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
ซิวาเดะอ๋อเนอเดคาซิเดะ
ซีวาเดอร์
คาซิเดะเจ็บ ต้องไปอีกถ้าถ้าจะเข้าไปในหมู่บ้านต้องไปประมาณกิโลนึงค่ะ
เป็นหมู่บ้านซีวาเดอร์
ซิวาเดะค่ะ
แต่ว่าที่นี่ก็ใช่แล้ว
เออใช่ค่ะ
ที่นี่ก็ใช่
แต่แต่คุณลุงอะอยู่คนเดียว
ค่ะ
พัตตี้อยู่คนเดียวเหรอ
ค่ะ
อ๋อพัตตี้อยู่คนเดียว
มาเที่ยวดู
มาเที่ยวหน่อยผมชอบบ้านพัตตี้มากเลยอ่ะ
มา
อันนี้คืออยู่คนเดียว สกอร์ฝากถาม
ลูกาหมอ อ๋อลุงอยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
ป้าป้าอยู่อยู่ในหมู่บ้าน
บอกฝากบอกหน่อยว่าชอบบ้านมากสวย
อันนี้บ้านสวนเนาะ
สักวันเดกิระ อาซันเราไปที่ไหน
ครับ เที่ยวได้เนาะขอดูหน่อยครับ
ไปเสียได้มาได้ที่ไหนแหละ
โอ้ คลาสสิกมากเลยอะโอ้โหนี่คือหมู่บ้านซิวาเดอร์หลังแรกนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นติดสวนนะ
แต่ว่าไปอีกหนึ่งกิโลก็สามารถเจอหมู่บ้านอีก แล้วก็เลยไปจะเป็นหมู่บ้านห้วยแห้งใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
ขึ้นไปชมไหมคะ
ไปไปดูหน่อยปะ
เนี่ยค่ะ
เขาก็เลี้ยงไก่นะ
มันจะมีเขาจะเอาไม้ไผ่
ครับ
เป็นแบบ
เป็นรางน้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้
เอาให้ไก่กินใช่ไหม
ธรรมชาติดีเนาะ
อืมใช้ไม้ไผ่นะโอ้คลาสสิกจริงๆครับ
ธรรมชาติ
โอ้มีที่ดักหนูด้วย นี่ดักหนูเนาะ
ใช่ไหม ข้างล่างเป็นที่ดักตูนหรือเปล่า
อันนี้ดักตุ่นหรือเปล่าเออใช่ใช่นี่ดักตุ่นครับ
อืมนี่แหละคุณ
โอ้โอ้คุณลุงฟังภาษาไทยได้ด้วย ฟังรู้เรื่องอย่างนี้เนาะครับ พอได้พอได้
ยายาแล้วก็ค่อย
มาเที่ยวหน่อย
อ๋อขอเที่ยวหน่อยนะครับ ชอบมากเลย ครับ โอ้คุณลุงอยู่คนเดียวนะ
ตราบื้อตราบื้อ
ตาบื้อมากเลยครับโอ้นะบ้านซีวาเดอร์นะ
โลกเบียร์ปั่นไทยหยอกหน่อย
คุณลุงปลูกอะไรคะ
หยอกตัวหยอกหน่อย
โอ้
อ๋อ
อันนี้คือข้าวเหรอ
พันธุ์ใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเปลือกถั่วถั่วเหลืองค่ะเอามาให้
อืม
อ๋อ
วัวให้ควายกินนะคะเขาจะ
อ๋อ
ชอบกิน
ครับครับสกอร์ถามว่าช่วงนี้เขาปลูกอะไรครับ
แต่ช่วงไอ้อะนี่อาสูเนื้อเหรอเป็นยังพี่สูตามิเมีย
สู้ เออสู้ได้สักไหนเนี่ย
อากูไว้เลยอ่ะ
ถั่วเหลือง
ยกกูเลย
อ๋อ
มีชาลุย
แต่กูค่าอะไรทั้งจะสูน้ำมีบ้างมั้
สู้เลย
ฤดูนี้ไม่ปลูกอะไรค่ะ
เขาบอกเขาสู้เลย
ไม่ปลูกอะไรเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อ่ะถั่ว
อืม
ที่ที่เราตีเลยอะที่ที่แม่พวกเราตีเลยก็
เหลือง
อ๋อเพราะว่าห้วยห้วยอะค่ะน้ำในห้วยแห้งหมดแล้วค่ะ
ห้วยแห้ง
อืมแม่ปนแม่ปนอะแม่ปนมันให้หมดแล้ว
ห้วยแห้งน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว อ๋อจ้ะครับครับนี่ลุงอยู่แบบนี้เลยเนาะ
พี่ปัญญาพี่ในอาสูเจนี่ก็บ้านเหรอสูทนอ
我ข้างนอกที่นี่ก็การสู้กับบุค
ทนอได้เบคซ่า
อืมไม่ใช่
อ๋อที่คะเหรอบึ
สู้กับบุ
เฮ้ย
อ๋อคนที่นี่เขาจะปลูก
我这他都到了天没的
ข้าว ถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพดเหมือนกันค่ะ
ครับ อื
แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว
ม ครับครับ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเข้าเข้าไปชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดูห้องครัวหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
ที่ที่ทำกับข้าว
แล้วเขาหาเล่นตามมาหรอ
เดี๋ยวแล้วแล้วค่อย
โอ้
อ๋อ
แล้วค่อย
ตาบื้อ
ขอบคุณมาก
ได้ค่ะ
ตาบื้อค่
ตามเบอร์มากเลยขอบคุณมากครับ
ตะเบ้อตะเบ้อ
ะ
คุณลุงใจดีมากเลย
แล้วค่อยบ้าน
พัตตีใจดีมากครับ
สร้างใหม่เนาะ สวยนะยังใหม่อยู่เลย
ก็มาเที่ยวหน่อย โอ้ นอนข้างในนี่แล้วก็มีห้องครัวนะครับ
เออ
โอ้โห นี่ไหม สามขานะครับ ทำอาหารใช้หินก่อไฟแล้วก็มีสามขานะครับ มีชั้นวาง กันมอดแล้วก็มีไข่ไก่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห คุณลุงอยู่คนเดียวอะแบบ อืม
นี่เป็นบ้านในสวนเนาะ
เป็นบ้านในสวนหรือเปล่าอ๋อ
บ้านจริงๆอยู่
บ้านจริงๆคุณลุงอยู่อีกที่หนึ่ง
อันนี้จะ
อันนี้บ้านในสวน อ๋อ บ้านในสวน ถึงว่าเนาะ
อันนี้จะเป็นไข่ไก่ที่เขาเลี้ยงค่ะ
แต่แบบคลาสสิกจริงๆ ไข่ไก่ อ๋อ
ในบ้านเนาะ
ไก่บ้าน
ครับ ครับ อ๋อ
วิตามินเยอะ
ครับครับ
คุณลุงมานอนที่นี่บ้างหรือเปล่าคะ
นอนที่นี่
มานอนอยู่
เออนอน
ไปนอนที่บ้าน
มานอนอยู่
นอนที่บ้านด้วย
ครับ ก็คือไปอีกหนึ่งกิโลจะเป็นหมู่บ้านซีวาเดอร์ก่อนถึงห้วยแห้งเนาะ เราคงจะขออนุญาตไปเที่ยวหน่อยนึง บ้านซีวาเดอร์มีกี่หลังคาครับ มีกี่มีกี่หลังครัวเรือน
เมื่อแต่
ฮะ
โอ้
ฮะ
ร้อยแปด
ร้อยปลาย
หนึ่งร้อยแปดร้อยปลาย
ร้อยแปด
โอ
โอ้หนึ่ง
้
อ๋อ
ร้อยกว่าหลังคาเรือน
หนูได้ยินว่าร้อยแปดละ
ร้อยปลาย
<laughs> ร้อยปลายภาษาเมืองเหนือนะ
ร้อยนิดนิด
ครับ โอ้โห
ยาเบล
ตื่นเต้นมากเลย
อืม ถ้าภาษากะเหรี่ยงเรียกตะกะจาเบลก็คือร้อยกว่าหลังคาเรือน
อ๋อครับครับครับ
ตรงนี้สร้างมากี่เดือนแล้วคะนี่ใหม่อยู่เลย
แค่มหาลัยเนี่ย
เดือนที่แล้วค่ะ
ใหม่อยู่นะ
อ๋อเพิ่งสร้างเดือนที่แล้ว
ดูไม้ไผ่ยังเขียวอยู่เลยพี่เบียร์
ครับครับ
แล้วหลังคายังใหม่อยู่เลยค่ะ
เนี่ยนะครับมุงด้วยใบตองตึงแบบนี้นะ
แต่ คุณลุงสร้างหลังใหญ่มาก <laughs> เพิ่งเห็นห้างได้ที่ใหญ่เนาะแบบนี้นะปกติจะหลังเล็กๆเนาะสกอเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นคนบนดอย ถ้าหลังแบบนี้เขามันจะมันจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาค่ะ
อ๋อ
อืม
จะพูจะพูดตีแว่จะพูดตี
อ๋อนั่นลูกมาทำให้ค่ะ
เย เยเยเริ่มหาเนี่ยโอ้เรื่องกลัวเนี่ยโอ้เรื่องไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
จะเร็วเรื่องไม่อยู่เนี่ย
เมื่อ เมื่อก่อนลุงแกก็อยู่เออแม่สะเรียงค่ะ
แล้ว
เอาเหรอ
เพิ่งย้ายขึ้นมาอยู่ค่ะ
จะเร็วก็จะลีจะลีเลยเขาจะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่แม่สะเรียงแล้วก็เพิ่งย้ายมา
ก็ว่าฟังภาษาไทยเก่งมาก
ใช่ใช่โอ้เนี่ยได้น้องสกอมเป็นล่ามนี่สบายไปแปดอย่าง
เนาะ
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเดินทางต่อนะตาเบือครับคุณลุงครับ
ตระบื้อนะคะ
จะกินอะไรสถานเลย
พัตตี้ ครับโอ้โห ก็ยิ่งค้นหายิ่งได้เจอสิ่งใหม่ๆนะครับ
ที่ห้วยแห้งในเลยสวัสดีพ่อซีดีจ้ะนะ
คลอเที่ยคลอที่คลอ
กินน้ำชาเหรอ
หนอ
ที่คลอคลอนี่แล้ว
อ๋อ จะถามพี่เบียร์อ๋อจะว่า
<laughs> อ่ะต่อเนื่องเลยเนาะ